สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะลินได้มีโอกาสเก็บบรรยากาศที่ Heaton Park มาฝากทุกคนนะคะ ลินเคยลงคลิปไปบางส่วนแล้วนะคะของ Heaton Park นะคะ แต่โซนนี้ลินยังไม่เคยลงนะคะ ก็เดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะ Heaton Park ก็จะเป็นสวนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์นะคะ ลินมาแต่ละครั้งลินก็ไม่เคยเดินทั่วเลยนะคะ เดินเป็นโซนๆไปนะคะ ส่วนมากลินจะเดินแต่แบบว่าโซนข้างหน้านะคะ ไม่เคยเดินมาข้างหลังเลยนะคะ แต่วันนี้ลินได้มีโอกาสเดินมาโซนนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเหมาะกับเด็กๆมากๆเลยนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือสวนสัตว์ขนาดย่อมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะว่าที่สวนนะคะมีสัตว์อะไรบ้างที่เขามาเลี้ยงไว้นะคะ ตามลินมาเลยนะคะ
Need to clean. Go closer. Go have a look. What's that? Go have a look. It's donkey. It's donkey. Go. Go. William, come quick. <laughs>
เดี๋ยวลินจะให้ดูโซนนี้ก่อนนะคะ ในรั้วนี้นะคะก็จะมีวัว มีม้านะคะ แล้วก็ donkey นะคะ ลินอยากจะบอกว่าลินอ่ะบางครั้งลินสับสนลูกม้ากับ donkey นะคะ เพราะว่าเขาคล้ายๆกันนะคะ บางทีลินก็แยกไม่ออกนะคะ งงตัวเองมากเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นโซนด้านหน้านะคะ มีอีกนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ไฮไลท์จะอยู่ด้านหลังนะคะ มีหลายชนิดมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะแบบไม่ใช่แบบว่าสวนสัตว์เต็มตัว แต่ว่าก็มีสัตว์เยอะทีเดียวเลยค่ะ
มาดู donkey นะคะ I will show people where's donkey. What is this, William? Peacock. This is real.
Hey, serious, serious blogger.
Yeah, and seen it here.
What there? You can't.
Yeah, yeah.
No, no.
On the that trail with the llamas where you can walk them.